คุยแป๊บเรื่องบอล อี พี นี้นะครับจะไปติดตามสถานการณ์ของตลาดซื้อขายนักเตะในวงการฟุตบอลไทยนะครับโดยล่าสุดผมได้รับการรายงานจากแหล่งข่าวรายหนึ่งนะครับมีการบอกว่ามีบิ๊กทีมในศึกบอลรีโวไทยลีกครับให้ความสนใจนักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่แข่งขันกันที่ประเทศอุซเบกิสถานอยู่ในขณะนี้นะครับโดยสโมสรนั้นครับพร้อมที่จะเปรค่าเหนื่อยนะครับราว หนึ่งจุดสอง ล้านบาทให้กับนักเตะคนนั้นพิจารณานะครับซึ่งนักเตะคนนั้นนะครับได้รับเงินเดือนกับสโมสรต้นสังกัดปัจจุบันอยู่ราว สามแสน บาทต่อเดือนนะครับหากนักเตะคนนั้นครับรับข้อเสนอก็จะทำให้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าเลยทีเดียวนะครับเมื่อดูสเปคนักเตะคนดังกล่าวที่พอจะมีสโมสรครับยื่นเงินระดับ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทให้พิจารณาเนี่ยคงไม่มีใครอื่นไกลครับนอกจากวีระเทพป้อมพันธ์วีระเทพป้อมพันธ์ทำผลงานให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจนมีชื่อติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดคว้าแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับแล้วก็กลายมาเป็นตัวหลักของมาโน่โพกิ้งนะครับตำแหน่งเดิมของวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยเขาก็เล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับแต่ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานมาโน่โพกิ้งก็มีการถอยเอาทางวีระเทพป้อมพันธ์ครับลงมาเล่นเป็นนักเตะกองหลังหรือว่าเซนเตอร์ฮาฟนั่นเองนะครับแล้วก็วีระเทพทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านเกมการเปิดเกมรุกนะครับทำได้อย่างไร้ที่ติเลยนะครับขณะที่สังทิวพลสังขพันธ์ครับอดีตล่ามประจำตัวของเจชนาธิปสงกสินสมัยเล่นให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรในเจลีกญี่ปุ่นยังออกมาชื่นชมเลยนะครับว่าวีระเทพมีลีลาการเล่นที่สุดยอดมากนะครับแล้วก็มีฝีเท้าเล่นในเจลีกได้อย่างสบายเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยวีระเทพก็มีข่าวออกมานะครับจากเมืองทองเต็ดเองได้ยืนยันแล้วว่าจะส่งวีระเทพป้อมพันธ์ไปเล่นในศึกเจลีกญี่ปุ่นฤดูกาลหน้านะครับแบบยืมตัวโดยสโมสรที่น่าจะได้ตัวทางวีระเทพป้อมพันธ์ไปร่วมทีมมากที่สุดก็คือสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นั่นเองนะครับหากทางวีระเทพครับได้รับข้อเสนอจากสโมสรบิ๊กทีมที่ผมกล่าวมานั้นจริงๆนะครับพร้อมประเคนค่าเหนื่อยให้ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทให้พิจารณาเนี่ยหากเจ้าตัวเลือกที่จะรับเงินเดือนขนาดนี้นะครับก็เชื่อว่าเจ้าตัวคงจะไม่ย้ายไปเล่นในเจลีกอย่างแน่นอนนะครับและค่าตัวที่ทางเมืองทองตั้งไว้เนี่ยก็ยังเชื่อว่าสโมสรนี้นะครับก็พร้อมที่จะจ่ายให้ไม่อั้นแน่นอนนะครับเมื่อดูการจ่ายเงินนะครับของสโมสรปริศนาเนี่ยก็คงบอกได้คำเดียวนะครับว่าเดาไม่ยากครับเพราะว่าทีมที่มีกำลังทรัพย์พร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็เงินซื้อตัวในระดับ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทเนี่ยก็มีไม่กี่ทีมในเมืองไทยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรูแบงคอกยูไนเต็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วก็การท่าเรือ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับก็ตัดบุรีรัมย์ออกแน่นอนนะครับเพราะว่าพวกเขาคงไม่ซื้อกองกลางไปเพิ่มขณะที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดคงไม่ทุ่มค่าเหนื่อยขนาดนั้นนะครับให้กับนักเตะไทยขณะที่ทรูแบงคอกยูไนเต็ดตอนนี้ก็กำลังรัดเข็มขัดนะครับมีทีมเดียวนะครับที่พอจะเป็นไปได้นั่นก็คือการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับแต่ข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยืนยัน อย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นสโมสรไหนนะครับเป็นเพียง gossip ที่มีการพูดกันมาเป็นเบื้องลึกเท่านั้นนะครับยังไม่มีการเดินหน้าเจรจาแล้วก็ยื่นข้อเสนอในระหว่างสโมสรต้นสังกัดแล้วก็สโมสรที่สนใจแล้วก็วีระเทพป้อมพันธ์ด้วยนะครับหากทุกอย่างที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะครับก็จะบอกว่าดีลของวีระเทพป้อมพันธ์น่าจะเป็นดีลที่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ติดตามดูแล้วกันนะครับหลังจบศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกทุกอย่างน่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ต้องบอกว่าเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์เนื้อหอมเหลือเกินนะครับในช่วงนี้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอย่างใดครับเพราะว่าฝีเท้าของวีระเทพได้รับพุ่งขึ้นมาแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับตรงนี้ขอปรบมือให้พัฒนาการของเจ้าตัวเลยทีเดียวครับส่วนข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติครับที่เดินทางไปร่วมทีมคอนซาโดเรซัปโปโรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ก็ได้มีการลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการกับต้นสังกัดใหม่นั่นก็คือคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับเป็นครั้งแรกอีกด้วยนะครับโดยการฝึกซ้อมวันนี้ทางสุภโชคสารชาติก็มีทิสังครับทิวพลสังขพันธ์ครับที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้บริหารของสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงแรกก็น่าจะมีพี่ทิสังคนนี้แหละครับคอยดูแลสุภโชคสารชาติซึ่งก่อนหน้านี้พี่ทิสังคนนี้นะครับก็เคยดูแลแข้งไทยที่เคยไปค้าแข้งกับสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรไม่ว่าจะเป็นเจชนาธิปสรงกระสินธ์ซึ่งเราก็เห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลาเลยนะครับอีกหนึ่งคนก็เป็นทางตองกวินธรรมสัจจานันท์นั่นเองนะครับก็ผ่านการดูแลจากที่สังมาแล้วทั้งสิ้นนะครับส่วนนักเตะไทยเจเนอเรชันที่สามอย่างสุภโชคสารชาติก็มีที่สังคนนี้ครับคอยดูแลอย่างใกล้ชิดตรงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับในเรื่องของการปรับตัวเพราะว่าที่สังก็มีประสบการณ์มากมายนะครับในการดูนักเตะไทยขณะที่สุภโชคเองก็มี passion ที่สูงอยู่แล้วครับที่ต้องการพิสูจน์ฝีเท้าในศึกฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับของทางสุภโชคสารชาติและก็คอนซาโดเรซัปโปโรจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็สุภโชคจะได้สวมเบอร์อะไรก็จะได้ทราบกันในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวดีของทัพช้างศึกทีมชาติไทยก่อนลงสนามในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับรอบคัดเลือกค่ำคืนนี้นัดสุดท้ายเจอกับทีมชาติอุซเบกิสถานนั่นเองครับโดยผลการแข่งขันนะครับในคู่บ่ายที่ผ่านมานะครับระหว่างปาเลสไตน์ที่เอาชนะทางฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านในอาเซียนของเราไป สี่ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งผลการแข่งขันในนัดนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมชาติไทยนะครับการันตีเป็นหนึ่งในห้าที่จะเป็นทีมอันดับสองที่ดีที่สุดผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกฟุตบอลเอเชียนคัพในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอนแล้วนะครับส่วนเกมกับอุซเบกิสถานซึ่งอยู่อันดับ แปดสิบสาม ของโลกเนี่ยหากทีมชาติไทยเอาชนะได้นะครับก็ต้องบอกว่าจะการันตีผ่านเข้าสู่ รอบสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มเลยทีเดียวนะครับจะเป็นแชมป์หรือเป็นรองแชมป์กลุ่มวันนี้สี่ทุ่มครึ่งสามารถเชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้ทางไทยรัฐทีวีแล้วก็แอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play นะครับแต่สถิติที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเรามีโอกาสไม่น้อยนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยลงสนามเจอกับอุซเบกิสถานมาแล้ว เก้า เกมด้วยกันนะครับซึ่งไทยชนะไป หก ครั้งแล้วก็แพ้ไป สาม ครั้งเท่านั้นนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับที่เจอกันก็ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับเป็นเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับทีมชาติไทยออกไปเยือนอุซเบกิสถานที่สนามบุญยกอครับกรุงทัชเคนต์ซึ่งเกมนั้นนะครับเป็นการคุมทีมเกมแรกของมิลวาน ลาเยวัชกุนซือชาวเซิร์บอีกด้วยแล้วก็ทีมชาติไทยแพ้ให้กับอุซเบกิสถานไป สองประตูต่อศูนย์ครับ